สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดอยู่กับพี่อีกที่จะมาเล่าข่าววิทย์ๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยเนาะข่าวแรกเลยอัปเดตนิดนึงจากที่เราอ่านมาเราเล่ามาหลายสัปดาห์และเรื่องของยานอวกาศ Starliner ของบริษัท Boeing ที่ขนส่งนักบินอวกาศสองคนชายหญิงจากโลกเนี่ยไป ไอ เอส เอส หรือว่าสถานีอวกาศนานาชาติแล้วก็เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคเรื่องของเชื้อเพลิงทำให้ไม่สามารถนำนักบินสองท่านกลับมายังโลกได้แล้วก็ต้องให้นักบินทำภารกิจบนสถานีอวกาศนานาชาติต่อไปและอัปเดตล่าสุดนะคะยานยานอวกาศ Starliner เนี่ยได้กลับสู่พื้นโลกแล้วแต่ว่าเป็นยานเปล่ากลับลงมาอืม
อืม ก็ที่เราเคยอ่านไปจากภารกิจ แปด วันเป็น แปด เดือนนะที่กลับไม่ได้ ตอนนี้ก็ส่งยานที่พาไปกลับมาก่อน
กลับมาแต่ว่าไม่มีคนเนื่องจากว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะนำคนลงมาด้วยเพราะเขาไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยเอายานเปล่าเนี่ยลงมาอย่างเดียวและคนอ่านักบินอวกาศสองท่านก็คือคุณซูนิต้าวิลเลียมส์และคุณบุชวิลมอร์เนี่ยจะกลับสู่โลกพร้อมกับยานของบริษัท SpaceX ที่จะส่งขึ้นไปและกลับมาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ก็จากแปดวันเป็นแปดเดือนนั่นเอง
อืม กลับมาปลอดภัยไหม
ยานก็กลับมาปลอดภัยนะโดยการใช้เวลาในการกลับเนี่ยเดินทางกลับเนี่ยประมาณหกชั่วโมงหลังจากที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกก็จะมีการกางร่มชูชีพเพื่อรับลดระดับความเร็วลงและมาลงจอดที่บริเวณพื้นที่ White Sands Space Harbor ในรัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
อืม
จากที่บอกว่าเอ่อจะส่งยานของ SpaceX ขึ้นไปรับใช่ป่ะยานจะชื่อว่า SpaceX Crew Dragon ก็โดยปกติแล้วอ่ะยานยานลำนี้ของ SpaceX อ่ะจะมีที่นั่งสำหรับนักบินอวกาศสี่คน
อ่า
สำหรับโดยสารขึ้นไปแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเขาจะต้องรับนักบินอวกาศที่อยู่บนนั้นสองคนใช่ปะ
อืม
การเดินทางจากโลกไปสถานีอวกาศนานาชาติก็จำเป็นที่จะต้องพานักบินอวกาศไปแค่สองคนเพื่อที่จะเว้นที่นั่งอีกสองที่อ่ะให้นักบินอวกาศสองคนอ่ะกลับมาด้วยในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็หลายท่านอาจจะคิดว่า อ้าว ก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยนี่นาเนาะ
เออ
ใช่ไหม ทำไมไม่กลับมาด้วย จริงๆก็เขาก็ถกเถียงกันอยู่แหละครับ Boeing จริงๆก็บอกว่า เออ มันกลับมาได้ กลับมาได้แต่มันก็มีบางอย่างที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทาง NASA ก็เลยไปเรียกว่าอะไร ไฟลท์หน้าดีกว่า ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของชีวิตของนักบินเนาะ
อ่าใช่
ชีวิตของผู้คนนะครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยเสี่ยงน้อยดีกว่า เลยส่งยานเปล่ากลับมานะแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ยานก็ไม่ได้พัง
อ่า ก็เอามา reuse หรือว่าเอามาซ่อมแซมเพื่อให้มันพร้อมขึ้นในอนาคตเนาะ
ไม่ได้มีปัญหาอืม อืม
แล้วก็อย่างไรก็ตามคุณบิลเนลสันซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของ NASA เขาก็ออกมาบอกเนาะว่าเขาเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ายานอวกาศของ Boeing เนี่ยจะเดินทางพร้อมลูกเรือได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ยุงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในโลกจริงไหมคะพี่อย่างที่แบบเราได้ยินมา
นะเขาบอกว่ายุง ยุงลายร้ายกว่าเสือนะเพราะว่าสัตว์ที่ทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่ฉลามไม่ใช่เสือไม่สิงโตนะครับ
ไม่ใช่สัตว์ผู้ล่าที่เป็นตัวใหญ่ๆใช่ไหม
แต่ว่าเป็นยุง
ก็มาดูเรื่องราวของงานวิจัยเกี่ยวกับยุงเนาะว่าแบบยุงมัน
ทำไมมันถึงได้เก่งกาจสามารถฆ่าคนได้มากขนาดนั้น
เออ อย่างอย่างคือแบบอย่างเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบเราขยับตัวแล้วนะเรามีความเร็วในการขยับตัวเราเคลื่อนไหวหรือว่าลมมันแรงยุงก็มีงานวิจัยบอกออกมาบอกว่ายุงสายตาไม่ดีด้วยแต่ทำไมยุงมันถึงยังกัดเราได้ตลอดเวลานึกออกปะไม่ว่าเราเปิดพัดลมไล่ยุงก็กัดเราได้
อืม อืม
เออนักวิทยาศาสตร์เขาก็สงสัยแล้วเขาก็คิดว่าเอ้ยลองทดลองกับคลื่นอินฟราเรดไหมที่เป็นความร้อนเอ่อเป็นคลื่นความร้อนที่ปล่อยออกจากร่างกายของเรา
อืม
ว่าแบบยุงจะสามารถตรวจจับได้หรือเปล่า
อืมก็เป็นการทดลองที่มาสนับสนุนแหละก็มันมีเราเข้าใจกันอยู่แล้วแหละว่ายุงเนี่ยมันตรวจจับอะไรได้บ้างคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตรวจจับกลิ่นนะฮะตรวจจับความร้อนได้นะจริงๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่การทดลองเนี้ยก็คือมายืนยันว่ามันสามารถตรวจจับอินฟราเรดได้
การหายใจ นั่นแหละโดยทั่วไปแล้วยุงมันจะตรวจจับความร้อนที่ลอยออกมาจากผิวหนังของเราได้ในระยะประมาณสิบเซนติเมตรก็คือถัดจากผิวเราไม่เท่าไหร่เนาะทีนี้เขาก็สงสัยต่อว่ามันจะที่มันกัดเราเยอะๆอ่ะมันจะสามารถมองเห็นเหยื่อในระยะไกลมากกว่านั้นได้หรือเปล่าทีนี้เขาก็ทดลองโดยการนำยุงตัวเมียที่มันกินเลือดคนอ่ะที่มันดูดเลือดคนไปอยู่ในสภาวะจำลองสองแบบคือแบบแรกเนี่ยก็คือเลียนแบบกลิ่นของมนุษย์กับมีปริมาณคาร์บอนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความเข้มข้นเท่ากับการหายใจของมนุษย์แล้วก็อีกสภาวะแวดล้อมหนึ่งคือเป็นสภาวะแวดล้อมที่มีการอ่าเลียนแบบคลื่นอินฟราเรดที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิที่ผิวหนังของคนประมาณสามสิบสามองศาเซลเซียส
อืม อืม
แล้วเขาก็พบว่ายุงที่มันอยู่ในสภาวะแวดล้อมสองแบบอ่ะมันเคลื่อนไหวต่างกันมันมีปฏิกิริยาต่างกันโดยยุงที่อยู่ในระดับการเพิ่มอินฟราเรดอ่ะจะมีการเคลื่อนไหวมากกว่ายุงที่อยู่ในสภาวะมากกว่ายุงอีกกล่องนึงอ่ะถึงสองเท่าและพวกมันเนี่ยสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของเหยื่อรับรู้ว่าเหยื่อมีอยู่รับรู้การมีอยู่ของเหยื่อในระยะที่เจ็ดสิบเซนติเมตร
อืม
มากกว่าสิบเซนติเมตรที่เราพูดไปเมื่อกี้ด้วยซ้ำ
อืมเรื่องที่น่ากลัวก็คือนะฮะตอนนี้ยุงจริงๆมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในเขตบ้านเราส่วนใหญ่เขตร้อนเนาะทีนี้สิ่งที่มันตามมาช่วงเนี้ยนะครับอย่างที่เราบอกว่ายุงเป็นสัตว์ที่อันตรายที่มันฆ่าคนได้มากที่สุดเนี่ยตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นถูกป่ะการแพร่กระจายของยุงมันง่ายขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดแบบจริงๆแล้วตามประเทศเขตหนาวๆอ่ะนะมันจะมียุงแค่ในช่วงบางฤดูเท่านั้นบางฤดูก็จะไม่มียุงทีนี้ถ้าเกิดมันโลกมันร้อนขึ้นล่ะก็ทำให้ยุงมันหากินได้นานขึ้นนะฮะอ่ายิ่งพวกแมลงเนี่ยพอ
อืม
อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะยิ่งทำให้ระยะเวลาการเป็นตัวอ่อนของมันเนี่ยสั้นลงเข้าไปอีก หมายความว่าจากปกติเป็นลูกน้ำเก้าวันขึ้นไปเป็นยุงอะไรเงี้ย ถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นจำนวนวันที่เป็นลูกน้ำก็น้อยลงนะ ก็ยิ่ง outbreak เขาเรียกว่าแบบระบาดเกินควบคุมได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเนาะที่อาจจะทำให้อัตราการฆ่าของยุงเนี่ยสูงขึ้น เรียกว่าอะไรนะ คนตายเพราะยุงเนี่ยมากยิ่งขึ้น
สหรัฐอเมริกามีงานวิจัยมาบอกว่าค้างคาวที่หายไปทำให้เด็กทารกเนี่ยเสียชีวิตมากขึ้น
อืม
อ่ะ ค้างคาวเกี่ยวอะไรกับการเสียชีวิตของเด็กทารกเนาะ อันนี้เป็นงานวิจัยในวารสาร Science เนาะ เขาก็ศึกษาว่าในปี สองพันหก เนี่ยมันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Pseudogymnoascus destructans เนาะ ก็เป็นเชื้อราที่เข้ามาเติบโตในตัวของค้างคาว ทำให้ค้างคาวเนี่ยตายทั้งฝูงภายในเวลา ห้า ปี ทำให้ค้างคาวเนี่ยหายไปเยอะ อืม
อืม
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเชื้อราตัวเนี้ยมันมาจากยุโรป
อืม
แล้วมันค่อยระบาดเข้ามาในอเมริกานะครับ ในช่วงเนี้ย ในช่วง ห้า ปีเนี่ยที่บอกที่นัทบอกว่ามันหายไปเยอะเนาะ โดยเวลาค้างคาวจำศีลเนี่ย ฤดูหนาวเนี่ยจะมีรางอกออกมาจากจมูก
ก็คือเชื้อราที่มันเข้าไป
ฝังตัวอืม
เป็นปรสิตเออ
จากนั้นก็กวาดล้างค้างคาวทั้งฝูงเนาะ
ใช่ ทีนี้เขาก็มาดูว่า เอ๊ะ หลังจากค้างคาวตายมันเอฟเฟกต์ไปถึงเรื่องอะไรบ้างเนาะ โดยปกติแล้วค้างคาวเนี่ย
อืม
ค้างคาวที่เป็นค้างคาวกินแมลงเนาะ จะกินแมลงในปริมาณที่เทียบเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของมันทุกคืน เพราะฉะนั้นแมลงที่ถูกกินก็จะรวมถึงพวกแมลงที่เป็นศัตรูพืชด้วย ก็จะถูกกินถูกกินถูกกินไป พวกเกษตรกรก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงขนาดนั้น แต่พอค้างคาวหายไปอ่ะ ทำให้การเกษตรหรือว่าเกษตรกรเนี่ยจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิม
อืม
ค้างคาวหายไปใช้ยาฆ่าแมลงมากขึ้น แล้วเขาก็ไปดูว่า เอ้ย ตัวชี้วัดที่ใช้กันทั่วไปในการบ่งบอกผลกระทบของสารพิษในสิ่งแวดล้อมเนี่ย หนึ่งในนั้นคืออัตราการเสียชีวิตของทารก
อัตราการเสียชีวิต
อืม
ของเด็ก
เด็กที่เกิดมาแล้ว
แรกเกิด
อ่า อะไรประมาณนั้นอืม
อืม
เขาก็พบว่าเขตที่ค้างคาวมีการติดเชื้อค้างคาวที่หายไปเนี่ย ทำให้อัตราการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบเนี่ย สูงกว่าพื้นที่ปกติถึง เจ็ดจุดเก้า เท่า อ่าเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะ เทียบเท่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ราย
หมายความว่าจากเชื้อราติดค้างคาวทำให้คนตายได้
บางเราแบบหนึ่งไปสอง สองไปสาม
โดยอ้อมนะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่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 
อ้อมมาจนถึงอืม ซึ่งนี่ก็เป็นเรียกว่าอะไร เป็น สิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเป็น butterfly effect
Butterfly Effect
เนาะนี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์แรกอีกนะครับเรื่องราวนี้
เหรอ
อืมมันมีที่รัฐนิวเม็กซิโกนะอุทยานแห่งชาติคาร์ลสแบดเคเวนนะเป็นถ้ำ
อืม
นะเป็นถ้ำเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเขามาโพสต์นะบน Facebook เนี่ยเมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะหกกันยาเขาบอกว่าเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอุทยานแล้วก็ทิ้งขนมไปถุงหนึ่งทิ้งขนมห่อไว้หนึ่งถุงนะครับขนมห่อถุงหนึ่งเกือบทำให้ทิพหายกันไปทั้งถ้ำนะเพราะว่าพอขนมนั้นมันถูกทิ้งขนมมันก็เริ่มเน่าเริ่มย่อยสลายใช่ป่ะกลายเป็นขนมเนี่ยมันมีรามางอกเกิดขึ้น
คือมันมีมันมีขนมในถุงด้วยใช่เปล่า?
ใช่มันก็มีรามางอกบนขนมมาเติมเติมขนมทีนี้ไอ้พวกสัตว์ถ้ำพวกแมลงถ้ำจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรเงี้ยมันก็มันก็กินมันก็กินมันก็เป็นเรียกอะไรเขาเรียกเป็นฟู้ดเชนครับมันกินอาหารกินพวกนี้ไปก็ถ่ายทอดเชื้อราไปเรื่อยจากพื้นใช่ป่ะก็ขึ้นสู่ตามผนังถ้ำก็ลามไปเรื่อยๆเชื้อราก็เติบโตไปตามผนังถ้ำไปทำลายระบบนิเวศในผนังถ้ำนะครับจากขนมแค่ถุงเดียวนะอันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามที่จะกำจัดกำจัดกำจัดพวกจุลินทรีย์นะครับแล้วก็พวกเชื้อราเนี่ยที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นของในถ้ำนี้นะก็คือจริงๆตามหลักวิวัฒนาการหรือตามหลักของระบบนิเวศแล้วเนี่ยพื้นที่ที่มันเปราะบางเนาะมันก็จะมีพวกเกาะถ้ำหรือพื้นที่ที่มันถูกแบ่งแยกมาเป็นนานๆภูเขาอะไรเงี้ย
เออ กัดเซาะเหรอ? อ๋อ
พื้นที่ที่มันถูกแยกมานานสมมุติถ้ำเนี้ยไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่เลยเป็นแสนเป็นล้านปีจนมันเกิดระบบนิเวศของมันที่อยู่ในแบบสมดุลแล้วจนวันหนึ่งไอ้คนขี้เหม็นเนี่ยก็เดินเข้าไปบุกเข้าไปในถ้ำนะครับไปเที่ยวแต่ก็เสือกไม่มีความรับผิดชอบก็เอาขนมเข้าไปกินเอาอะไรเข้าไปทิ้งนะฮะไอ้ห่าเขาทำกันอยู่กันมาได้เป็นแสนเป็นล้านปีไอ้นี่คนเดียวจะทำลายหมดเลยนะครับก็
อืม อือ ๆ
อันนี้ยังเป็นสิ่งที่ยังคงมันจริงๆมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้นะมันไม่ใช่แบบว่าโอเคเดินเข้าไปผมเส้นผมร่วงอะไรเงี้ยมันมันอาจจะควบคุมไม่ได้พวกนั้นอ่ามันเกินกว่าเหตุ
มัน มันมันมันยาก มันยาก อืม
แต่อันเนี้ยขนมอ่ะมันเลือกได้เออ
มันเก็บออกมาทิ้งได้นะ เอาจริง
ไม่ไม่เอาเข้าไปก็ได้คือที่ที่เนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้าไปเขาให้เอาเข้าไปได้แค่น้ำเปล่า
ๆ อ๋อ
อันนี้มันคือทะลึ่งเอาแอบเอาเข้าไปเออนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้คนไทยจริงๆยังยังขาดความเข้าใจอยู่เยอะมากๆนะอย่างเช่นเวลาไปเที่ยวก็ต้องไปกินน้ำริมกินข้าวริมน้ำตกริม
ก็คือลักลอบนั่นเอง ไปทำส้มตำด้วยนะ เคยเห็นบางเคส
เออเออแล้วก็เอาคกน้ำน้ำตกล้างคก
<chuckles>
เงี้ยนะครับจริงๆดูเหมือนแบบ
ไปปูเสื่อก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่อันนี้ก็เรื่องเล็กขนมถุงเดียวก็เกิดจะจะเละเทะกันหมดนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็ไปเที่ยวธรรมชาติก็เคารพธรรมชาติด้วยดูแลธรรมชาติ
อือๆ ๆ ทิ้ง ก็ทิ้งไว้แต่ ควรทิ้งไว้แต่รอยเท้าไม่ควรทิ้งอะไรไว้
เขาบอกว่า ควรทิ้งไว้แค่รอยเท้าแล้วก็เอากลับแค่ความทรงจำ
ความทรงจำ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยการศึกษาเมืองละฮอทำภารกิจตามล่าพิษแมงป่องที่ได้ชื่อว่าเป็นของเหลวที่ราคาสูงที่สุดในโลก อันนี้เรื่องของเรื่องเริ่มจากทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนี้เนาะ ซึ่งออกสำรวจที่เทือกเขาที่ชื่อว่าเทือกเขาโคอีสุไลมาน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศปากีสถานใกล้กับเมืองตอนซ่า เขาก็เข้าป่าเนี่ยไปหาแมงป่องเพื่อที่จะเอาพิษของมันเนี่ยมาใช้วิจัยทางการแพทย์ เขาก็เข้าไปหา และแมงป่องที่เขาหาก็คือแมงป่องที่มีชื่อว่าแมงป่องหางอ้วนสีดำหรือว่า Black Fat Tail Scorpion ซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Androctonus bicolor และเขาก็เชื่อว่าพิษของแมงป่องชนิดนี้จะช่วยในการต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง แล้วก็ไปขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยตายได้ แล้วก็พิษบางชนิดเนี่ยจะมีเปปไทด์ที่สามารถยับยั้งความเจ็บปวดในระบบประสาทได้ก็ช่วยให้การอักเสบเนี่ยลดลง โดยทีมนักวิจัยเนี่ยก็จะแยกเปปไทด์เหล่านี้ออกจากพิษเนาะ แล้วก็ทำการทดลองเพื่อพิจารณาว่าพวกพิษพวกนี้ทำงานแบบไหน ทำงานได้ดีมากเท่าไหร่ แล้วก็หวังว่างานวิจัยนี้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดยาต้านการอักเสบตัวใหม่ในอนาคตได้เลย และที่บอกว่าพิษของแมงป่องชนิดนี้เป็นของเหลวที่ราคาแพงที่สุดในโลกใช่ปะ จะบอกว่ามีรายงานบางฉบับบอกว่าพิษของแมงป่องตัวเนี้ยแบบชนิดเนี้ยในปริมาตรหนึ่งลิตรอ่ะจะมีราคาสูงถึงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ลิตรเดียวเองนะ
อืม ไม่เองนะ
เอ้ยลิตรนึงก็เยอะแมงป่องตัวนึงมีนิดเดียวใช่ปะ
เออ ปล่อยมาแค่หยดสองหยดใช่ไหม
เออ
มันก็ถือว่าตามความหายากนั่นแหละ
อืมอืมอืมนี่ก็เป็นงานวิจัยที่เอาพิษในสัตว์ในธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์เออ
อืม ก็จริงๆเรื่องของแมงป่องเนี่ย แมงป่องเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีการใช้ตัวพิษของแมงป่องเนี่ยนะมาหลายปีแล้ว นานมากนะครับ หลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโคโรท็อกซินนะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโคโรท็อกซินนะเพื่อที่ดึงออกมาจากแมงป่องเนี่ย ก็ถูกนำไปใช้ในเนี่ย medical treatment ก็คือการรักษาทางการแพทย์ต่างๆนะครับ นอกนั้นแล้วเนาะ อย่างที่เรารู้กันดีนะฮะ อันนี้คนละตัวนะ แมงป่องคนละตัวกับที่น้องนัทเล่า เรารู้กันดีว่าตอนนี้โลกมันเข้าสู่วิกฤตอันหนึ่งนะครับ ที่คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ เขาเรียกว่าวิกฤตของภาวะขาดแคลนนะครับ เขาเรียกว่า antibiotic resistance crisis นะ ก็คือภาวะขาดแคลนยาปฏิชีวนะ ขาด ขาด ขาดแคลนยาฆ่าเชื้อนะ ตั้งแต่โบราณที่ว่าเรารู้จักครั้งแรกก็คือไอ้ตัวที่ชื่อว่าเพนิซิลลินใช่ไหม ยาฆ่าเชื้อนะครับ ทีนี้คนเราก็ กินกันเป็นของเล่นไม่หมดโดสหมอสั่งให้กินห้าวัน พอกินได้สามวันรู้สึกดีขึ้นก็เลิกเลิกกินนะครับไอเชื้อที่มันยังรอดมันก็ดื้อยาดื้อยาก็ต้องไปใช้ยาตัวใหม่ที่แรงขึ้นไปเรื่อยแรงขึ้นไปเรื่อยแรงขึ้นไปเรื่อยจนข่าวล่าสุดนะเขาบอกว่ามนุษย์เอายาฆ่าเชื้อตัวสุดท้ายออกมาใช้แล้ว ก็คือเอาอาวุธลับชิ้นสุดท้ายออกมาใช้แล้วถ้าแม่งกลายพันธุ์หลังจากนี้นะก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้แล้วนะครับอ่ะก็ทีมงานวิจัยนะเขาไปพบกับไอ้เจ้าแมงป่อง Giant Sand Scorpion นะครับ Smerlingurus misaensis นะครับก็พอศึกษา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 นางก็ไปพบว่ามันมีแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ร่วมกับเจ้าแมงป่องตัวนี้นะเขาก็เลยลองเอาเก็บแบคทีเรียตัวนั้นเนี่ยมาเพาะเลี้ยงมาเพาะเชื้อในจานเพาะเชื้อก็พบว่าเออมันมีการปล่อยสาร antibiotic ออกมานะครับแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับของจานเพาะเชื้อเนาะก็ต้องไปใช้ต่อเนื่องกันอีกว่ามันจะไปกำจัดสารตัวไหนได้บ้างแล้วมันจะสามารถเอามาใช้ในมนุษย์ได้หรือเปล่าก็อย่างที่บอกไปนะครับในโครงโลกนิตใช่ไหมมีการกล่าวถึงแมงป่องว่า
อืม พิษน้อยหยิ่งโยโส แมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้า อวดอ้างฤทธิ
อืมเป็นโครงเขาบอกว่าเนี่ยอะไรนะแมงป่องมีพิษน้อยจะทำเป็นยกหางอวดนะแต่ตอนสมัยนั้นตอนที่เขาแต่งเขาอาจจะไม่รู้ว่าแมงป่องเนี่ย พิษของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับต่อมนุษย์ในอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตมนุษย์หลายๆคนก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแมงป่องก็ชูหางอวดก็ให้เขาอวดไปเถอะนะครับ
<laughs> มลพิษทางแสงตอนกลางคืนหรือว่า light pollution เนี่ยทำให้คนที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปีเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้น อันนี้เป็นงานวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะในวารสาร Frontier in Neuroscience ที่ศึกษาว่าการที่คนเราเนี่ยเจอกับแสงเทียมไม่ว่าจะเป็นแสงไฟ แสงไฟจากตึก แสงไฟบนถนน หรือว่าแสงไฟใดๆที่มันไม่ใช่แสงไฟธรรมชาติในเมืองที่มันก่อให้เกิดมลพิษทางแสงเนี่ยจะมีผลทำให้คนเนี่ยเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้นหรือเปล่า เขาก็ไป ศึกษาข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด ในโดยการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเพื่อดูว่าเออความเข้มข้นของแสงหรือว่าปริมาณของแสงในตอนกลางคืนของสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้า รัฐเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มเนี่ยมันเป็นยังไงโดยทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเพื่อที่จะดูว่าพื้นที่กับความเข้มข้นของแสงในเฉลี่ยแสงที่เป็นแสงเทียมในตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงโดยศึกษาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด โดยศึกษาในพื้นที่ของสหรัฐแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆ ห้า กลุ่ม ซึ่ง ห้า กลุ่มเนี่ยก็จะเป็น ห้า รัฐที่มีความเข้มข้นของแสงแตกต่างกันตั้งแต่ รัฐที่มีแสงน้อยที่สุดในเวลากลางคืนไปจนถึงรัฐที่มีแสงมากที่สุด แล้วเขาก็เอาข้อมูลแสงตรงเนี้ยไปเชื่อมโยงกับข้อมูลทางการแพทย์เพื่อระบุถึงการอัตราการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในรัฐต่างๆเหล่านั้น แล้วเขาก็เอามาวิจัยทางสถิติ แล้วเขาก็พบว่ารัฐที่มีแสงมากที่สุดในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นแสงเทียมเนาะ ทำให้มีความสัมพันธ์กับอัตราการเกิดโรคอัลไซเมอร์มากขึ้นตามไปด้วย
อืม มีความสัมพันธ์เฉย มันเป็นการจับ จับ จับคู่กันเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
เออว่าไอ้รัฐนี้แสงเยอะ อ่า คนอัลไซเมอร์เยอะนะครับ ยังไม่มีงานวิจัยต่อเนื่องมาว่าเพราะอะไร
อ่าเชิงลึก
นะ ต้องศึกษากันต่อว่าเพราะอะไรที่ทำให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ หรือตอนนี้ก็ยังสงสัยว่าเกิดจากการนอนไม่ดีหรือเปล่าเพราะแสงมันเยอะนะครับ
นอนไม่ดี
แสงรบกวนเยอะ ยิ่งเขาบอกว่าการที่คนควรจะนอนเนี่ยนะ คุณผู้ชม ในห้องนอนควรจะมืดตื้อๆเลยนะ แบบไฟจากโทรศัพท์ไฟจากปลั๊ก ปลั๊กสามตา ก็ไม่ควรจะมีนะควรจะมืดตื้อๆเออ
ไอ้ แดงๆอะเหรอ
ต่อให้เราหลับตาไปแล้วมันก็ยังแบบรบกวนรบกวนอะไรอย่างงี้นะฮะ
อ่าและอย่างนี้แบบในเมืองที่แสงเยอะๆแสงก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับ
อาจจะแลบมาตาม
ยากขึ้นช่องหน้าต่าง
อืม
ตามม่านช่องม่านอะไรอย่างเงี้ย
เสียงอีกอะไรอีกนะครับ
อ่าซึ่งการนอนหลับที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์มากขึ้นมันอาจจะเชื่อมโยงกันบ้างแต่ใดๆก็ตามการทำการสำรวจเนี้ยเขาไม่ได้รวบรวมข้อมูลแสงภายในอาคารที่อยู่ในห้องเรานะอย่างเช่นพวกแสงโทรศัพท์มือถือ
อืม
แสงจากทีวี หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ที่เปิดทิ้งไว้อันนี้ไม่ได้เอาข้อมูลไปรวมด้วยแต่ใดๆก็ตามในอนาคตอ่ะข้อมูลพวกนี้ควรที่จะได้รับการประเมินในอนาคตแล้วก็เอาไปศึกษาร่วมกันเชิงลึกมากขึ้นต่อไปว่ามันมีผลร่วมกันจริงๆไหม
อืม อืม อาจจะเล่นต๊อกต๊อกมากก็ได้ ร้านนั้นน่ะ
ตอกตอกติ๊กตอก
เออแล้วก็สมองเสื่อมไป สมองไหล
สมาธิสั้นก่อนเลยอย่างแรกสมองไหลสมองหวาน
เออสมองไหลไป เล่นต๊อกต๊อกมากไปหน่อยนะครับ
เอออัปเดตสถานการณ์ฝนฟ้าช่วงนี้กันเนาะกับเอ่อพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่ายางิเรียกได้ว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ยางิเนี่ยเป็นพายุที่ก่อตัวครั้งแรกทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศปาเลาซึ่งเป็นประเทศเกาะเล็กๆในมหาสมุทรแปซิฟิกก็เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะพัดเข้าสู่ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามใดๆแล้วก็พัดถล่มเกาะลูซอนในประเทศฟิลิปปินส์ในฐานะพายุโซนร้อนอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนหลังว่าโซนร้อนไต้ฝุ่นเออเงี้ยมันต่างกันยังไงเนาะก็พัดเข้าสู่ฟิลิปปินส์เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาทำให้เกิดฝนฟ้าตกหนักน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยมีเหตุการณ์ดินถล่มเกิดขึ้นด้วยและล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบ สิบโมงเช้า สิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่นก็ดาวเทียมที่ชื่อว่าเทอร่าของ NASA เนี่ยใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า MODIS หรือว่า Moderate Resolution Imaging Spectroradiometer ถ่ายภาพพายุตรงตาพายุเลยอ่ะ
อืม
ก็พบว่าพายุเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก นี่วันที่ห้านะ ตอนนี้อาจจะเคลื่อนไปแล้ว ด้วยความเร็วลมสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะผ่านประเทศไทยปะเนี่ย
จริงๆพายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าเวียดนามใช่ป่ะ มันก็จะมีผลกระทบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจจะทำให้ฝนฟ้าตกหนัก แล้วก็มีน้ำท่วมตามมาในบางพื้นที่
อืม
ซึ่งความเร็วลมของพายุเนี่ยมันก็ชื่อเรียกมันก็ต่างกันตามความเร็วลมเนาะ อย่างที่บอกว่า เอ่อ บางพื้นที่ไอ้พายุนางิยางิเนี่ยกลายเป็นพายุโซนร้อน แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะเทียบเท่ากับไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคน ซึ่งการเรียกชื่อพายุเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วลมที่พายุนั้นน่ะเกิดขึ้นในณขณะนั้น มันจะมีอยู่สามระดับ อันนี้ให้ความรู้นิดนึง เริ่มตั้งแต่ depression เนาะ depression เนี่ยจะมีเรียกได้ว่าเป็นพายุที่มีความเร็วต่ำสุด มีความเร็วลมที่จุดศูนย์กลางต่ำกว่า หกสิบ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เกิดฝนฟ้าคะนองอาจจะทำให้น้ำท่วมได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้บ้านเรือนเสียหายขนาดนั้น และแรงขึ้นมาหน่อยจะเรียกว่าพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนเนี่ยมักจะเคลื่อนตัวในทะเลก่อนที่จะพัดเข้าถล่มชายฝั่งแล้วก็สร้างความเสียหายเกิดขึ้น และเมื่อความเร็วของพายุมันเพิ่มขึ้นจนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เราจะเรียกระดับพายุนี้ว่าพายุไต้ฝุ่น อย่างเช่นพายุไต้ฝุ่นยางินี่เอง อืมก็มาอัปเดตสถานการณ์กันเนาะ ก็หมดไปแล้วสำหรับข่าววิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้ที่เราหยิบยกมาอัปเดตสถานการณ์กันเนาะ ก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ให้ช่องเราแล้วก็ให้รายการเราด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นัดกับพี่อิดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ